เพียงแค่ทำสูตรนี้ง่ายๆ หมักไว้ในขวดเพียงแค่สามวัน สูตรนี้ก็จะช่วยเร่งดอกเร่งผลให้กับพืชผักสวนครัว ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ และพืชผักใบ สิ่งแรกเลยเราก็จะเตรียมไข่มาหนึ่งลูก ไข่ประโยชน์ของเขาก็จะช่วยเร่งดอกเร่งผลให้กับพืชผักสวนครัวที่มีดอกและไม้ผลทั่วไป ต่อมาขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือผงชูรส ผงชูรสก็จะช่วยกระตุ้นให้ดอกนั้นออกดี และทำให้ขั้วเหนียวดอกแข็งแรงเราใช้ไปหนึ่งช้อน ต่อมาก็จะใช้เป็นน้ำตาลจำนวนหนึ่งช้อนเช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะใช้เป็นน้ำตาลทราย ถ้าไม่มีน้ำตาลทราย กากน้ำตาลก็ใช้ได้ค่ะ ใช้น้ำตาลทรายก็จะเพื่อช่วยย่อยธาตุอาหารค่ะ และสุดท้ายเราก็จะใช้เป็นนมจืดจำนวนหนึ่งกล่องค่ะ นมจืดก็จะมีวิตามิน มีโปรตีน ก็จะช่วยทำให้ต้นพืชผักไม้ผลของเรามีต้นที่แข็งแรง เขียวงามค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำที่เราทำเองด้วยวิธีง่ายๆ แต่มีประโยชน์ต่อต้นพืชผัก ทำให้พืชผักไม้ผลของเราติดดอกออกผลดีค่ะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาหมักเขาไว้ในขวดค่ะ สูตรนี้เราจะใช้วิธีการหมักเขาเอาไว้จำนวนสามวันค่ะ เราจะไว้ในที่ร่มค่ะ และเมื่อสามวันผ่านไปเราก็นำสูตรนี้มาใช้ได้แล้วค่ะ ก่อนที่เราจะใช้เราก็จะทำการเขย่าเขย่าก่อนเลยค่ะ สูตรนี้เราจะใช้น้ำหนึ่งลิตรในถังพ่นยาค่ะ เราก็จะเติมปุ๋ยสูตรนี้ลงไปจำนวนสามช้อนค่ะ สูตรนี้ก็สามารถลดได้ทั้งพืชที่มีดอก พืชที่มีผล และพืชผักใบทั่วไปเลยค่ะ สามารถลดได้พืชผักได้ทุกชนิดเลยค่ะ ก็จะช่วยเร่งดอกพริกให้พริกนั้นติดดอกออกดี และทำให้ขั้วเหนียวด้วยค่ะ ลดได้ทั้งพืชผักที่ต้นเล็กและต้นใหญ่เลยค่ะ และนี่คือพืชผักใบต้นผักบุ้งของเราค่ะ เมื่อเรานำมารดพืชผักใบของเราก็จะโตไวต้นแข็งแรง และมียอดที่อ่อนและกินอร่อยเป็นอย่างมากเลยค่ะ สูตรนี้เรามาฉีดพ่นบ่อยๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ